Ultimate ของมันอะบุฟอุ้ย เฮ้ยนูบ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับ อยู่ผมเองครับ KINGNONKD แล้วก็นูเปอร์เหมือนเดิมนะนูเปอร์และไอ้นี่มันถือดาบโยรุอะไรวะ ดาบโยรุกระดาษเหรอ
<chuckles>
oh my god
ทำ โอ้
แล้วเลเวลผมหนึ่งนะครับผม แล้วในวันนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าผมมีอะไรอ่ะ
มีใจ
นี่ครับคุณเดว
<chuckles>
อันนี้คือหมัดนางฟ้าใช่ไหมนูเปอร์ที่เขาบอกว่าอ่ามันหลุด
อืม ใช่
spoil มานะครับคุณผู้ชมมันหลุด spoil ออกมานะ แล้วก็คือว่าอันเนี้ยคือ map เถื่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นเนาะมาฟาร์มดูนะครับ มาฟาร์มดูว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับผมคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นจะไปดูนะครับว่าหมัดนางฟ้าอันใหม่ที่ยังไม่ได้เข้า Blox Fruits เนี่ยนะครับผมแต่อีกไม่นานเนี่ยมันจะเข้าเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะมันแตกต่างกันไหมเดี๋ยวเรามาดูอีกทีโอเคไหมคุณผู้ชม มาก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับไปครบหนึ่งร้อยไลค์ขึ้นไปอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งนะครับไปลุยเลยคุณผู้ชม ช้าเกินไปละ ใครกำลังมองหาร้านกด game pass เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผมมารูช็อปตอนนี้ Blox Fruits ส่งผ่านระบบ username ไม่ใช่ password สะดวกปลอดภัยแน่นอน ส่งไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมครับก็แนะนำเลยนะครับผมมารูช็อปมานูเปอร์ แล้วมาดูที่มันมันฟาร์มได้จริงไหมอู้วู้
ทำได้เปล่า
ทำ damage วะทำ
เฮ้ย
damage วะ
มีโยรุสอน
เออโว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 คำดาโบ อือหือเอาสุดเอาสุด
มันแม่งไม่ตีไม่สู้ด้วย
เออมอนไม่ตีไม่สู้ด้วยคนโดเอ้ยผมฟาร์มชิลนะอ๋อมันไม่ได้นูเปอร์มันฟาร์มไม่ได้เว้ย
คือเอาไว้เฉย
มันน่าอ่าใช่แล้วเราก็ต้องงั้นผมรีวิวแล้วกันเนาะ เอ้าทำไมผม max ไม่ได้อ่ะคนโดเดี๋ยวนะจริงๆมัน max ได้นี่หว่าแป๊บนึง ผมไม่ได้เขียนผิดเหรอ
เฮ้ย สุ่มได้ผลกาวิตี้ว่ะ
นูเปอร์สุ่มยังไง
ทับ อาร์ โอ แอล แอล อะ
อ๋อเออนี่ไงแบตเตอรี่ขึ้นละ <laughs> นูเปอร์ลองทับ max ดูดิ ว้าว
ทับ ทับแล้ว ทับแล้ว
ขึ้นโคตรเยอะเลยว่ะเฮ้ย
<chuckles>
โอ้โหคนดูแบตเตอรี่ผมขึ้นแบบรวดเร็วหกร้อยอย่างเร็วโอเคนี่นะครับผมมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมด้านของ เอ็ม วัน เนาะก็ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมปึ๊บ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  ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านของ skill Z นะเฮ้ย ซูเปอร์
เฮ้ย อะไรวะ
โว้โว้
อุ้ย เท่ว่ะ
โว้ เอาเหลืองนะครับผมคุณดู นี่เราต้องใช้ให้โดนนะอุ้ยโคตรเท่อะเฮ้ยถ้ามาในเกมจริงไม่น่ากลัวเนี่ยนุ๊บ ล็อกนูเปอร์ได้ไหม
มันน่าจะเท่กว่านี้นะถ้ามา
อุ้ยล็อกล็อกนูเปอร์ได้ ตายเลยไอ้เหี้ยขอให้ดีนี่ไอ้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 นี่คนดูสู่เหมือ
ตายเลย <laughs> แม่ง <chuckles> รังแกอะ
ตายซะ ไอ้เหี้ยคนโดนรังแก ไอ้เหี้ยมาดินุ๊บเอานุ๊บอยู่ไหนอะ เอานุ๊กอยู่ไหน
มันไม่เกิดอ่ะมันตายมันไม่เกิดเลยมันค้างไปเลย
ไอ้เหี้ยตายแล้วไม่เกิด โอเคเข้าไป เจอ
แม่งเอ้ยเอ้ย เเห็นปะ
เออเห็นเห็นเห็นกูเห็นกูเห็น
วิญญาณแค้นวิญญาณแค้น
นี่ไงวิญญาณแค้นเหรอตาย
เอ้ยโคตรเกลียดอ่ะ ออกเลยหนีเลย
ไหวเหรอ ไหวเหรอนี่กูเห็นนะแกพลังอะไรอ่ะ แวบแวบจัดเลยตายดิรออะไรอ่ะโคตรโหดคุณดูบอกเลยนะอุ้ยถ้ามาในเกมจริงผมต้องทำนะเนี่ยหมัดเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าผมต้องมาฟาร์มอะไรบ้างอ่ะ <laughs> ประเด็นอ่ะโอ้โหหมัดนางฟ้าไม่โหดจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านของ skill X เลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยโหดโหดโหด อืมประมาณนี้นะครับผมคนดู โอ้โคตรเท่อะนูเปอร์ แล้วคือ map นี้เขาดูดมาได้แบบ <laughs> น่าเกลียดไหมเนี่ย เหมือนเลยไหมเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูนะว่าตัวจริงเป็นยังไงนะผมคนดูคนดูคิดว่าเหมือนไหมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันใครที่เคยดูของจริงนะครับเพราะว่ามันหลุด spoil มานานแล้วใช่ไหมนูเปอร์สำหรับหมัดนางฟ้าเนี่ย
แต่ไม่เคยไม่ไม่หลุดมั้งมันออกมาแค่แบบรูปอ่ะ
อ๋อ
เออเป็นอันนี้เฉย
อืมประมาณนั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู skill C ดีกว่าคนดูครับ skill นี้น่าเป็น skill ulti นะ ultimate ของมันอะบุฟเฮ้ย เฮ้ยนูบ เฮ้ย โคตรเท่
ๆแม่งเอ้ยเข้าเกมไม่ได้เออเข้าได้
เอา คุณผู้ชมเฮ้ยนูเปอร์โคตรเดือดเลย เหมือนเราหลุดมาจากเราหลุดมาหลุดอยู่ไหนไม่รู้ว่าเฮ้ยโคตรสวยอะ
ไหนวะ มันคืออันนี้ของมันคือของผลประตูเปล่าวะ
ไม่ใช่คล้ายๆอ่ะบุ๊บวาร์ปมาว้าวไอ้เชี่ยโคตรเท่นูบลองลองดูลองดูลองดู ว้าวไอ้เชี่ยอย่างโหด ตึงไปมึงโดนเลย <laughs> กูรังแก
จีคนไม่พักเลย
ออกเลยมึงออกเลยออกออกเลยอ้าวไอ้เหี้ยเอ็นพีซีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็น
ไม่โดนล็อกหางเลยนะ
พี ซี ตายเว้ย เอ็น พี ซี โดนกูล็อกตายดูขอโทษไม่ได้เอา
<laughs> โคตรเลื้อนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโคตรเกรียนเลยเฮ้ยคนดูดูดิ เอ็น พี ซีโดนกูช็อต
แม่งโดนแล้วเกิดไม่ได้
เอ็น พี ซี โดนผมช็อตเว้ยโคตรเกรียนโอ้ my god คนดูยังโหดเลยว่ะเอ้ยตาย โดนซะ โดนซะเฮ้ยเฮ้ยทดลองเหรอ เฮ้ยกูใช้ไม่ได้โดน
เออเอาเข้าหมายรอบที่สาม
ดีตายซะ ดูดูอย่าเข้ามาใกล้ดิโอเคเดี๋ยวเราไปกดแล้ว skill F
แอนไลน์ได้บอกว่า
แอร์ไลน์ไม่ได้มั้ง เฮ้ยแอร์ไลน์ได้รู้ป่ะ
เอ้ยแม่ง ของปลอม
เฮ้ยขอปลอมกดไม่ได้อะ โอ
โดนหลอ้ก
แต่ผมชอบมากนะผม skill นี้เป็นไงบ้างครับคนดูสำหรับหมัดนางฟ้าใน map เถื่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะผมคิดว่าโอ้ มันก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปใช้เกาะลิงดูซิมันจะเป็นไง ไปอีกเกาะหนึ่งนะครับ อะไรอยู่อ่ะคุณโดตอนแรกผมกะจะไปเกาะลิงเว้ยแต่ผมเห็นไอ้นั่นมันมันสูบผลปีศาจอยู่เกาะกลางเว้ยนูเปอร์มานี่ดู
แม่งเอาอีกแล้ว
เชื่อ กูเอามึงแน่ไอ้เวร
<chuckles>
เฮ้ยมันใช้พลังเหมือนกูด้วยอัพเอออัพอัพไม่ตายไหมอ๋ออ๋อ หลบเหรอหลบเหรอ เฮ้ยหลบเฮ้ยมันหลบมันหลบหลบมันกลัวมันกลัวกูไอ้เชี่ยเอ้ยกลัวกูมาเลยเอ้า เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่มันใช้พลังเฮ้ยกูใช้พลังกับมันไม่ได้เว้ยนุ๊บ เอาตายแล้ว
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยตาย
เกรียนอะ
โคตรเกลียด โอ้โอ้ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยนี่ตัว baby เหรอ baby เบคอนตายดิ
เบคอน
เชี่ย
<chuckles>
เฮ้ยผลแก๊สเฮ้ย มันดูดมาหมดเลยว่ะเฮ้ยเหมือน Blox Fruits ของจริงเลยเว้ยแต่แม่งกินไม่ได้นะคนดูผลปีศาจกินไม่ได้นะก็คือแบบ
<chuckles> ครับ
เหมือนจับจับทำคลิปอย่างเดียวนะเว้ย
แต่แต่ในช็อปมันใช้ได้อยู่นะมังกรเนี่ยใช้ได้
cap cap ไว้ก่อนนะเฮ้ย มันพิมพ์อะไรของมันอะ <laughs> โอเคใน shop ได้ใช่ไหมนะเว้ย
ดูดิ นี่ดูดิแม่งเหมือนเลยอ่ะ
โอ้ยเอ้ยเออว่ะ owner เฮ้ยใช้ได้ว่ะ แป๊บนึงนะ skill ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะรูเปอร์ ผล
อะไรวะ
ผลไฟเว้ยมันมันเหมือนปล่อยพลังสายฟ้าว่ะเอ้ยเราแม่ง bug เลย
<laughs> วนไปแบบว่าสายฟ้า
ออกเลยโอเค ประมาณนี้นะผมว่าเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าผมชอบนะครับผมเอาเออว่ามันตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้เลยว่ะ เอาล่ะคนดูเดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟหลักกันดีกว่านูเปอร์ปะเดี๋ยวเราไป
ใช่
trade ของหรือว่าอะไรสักอย่างเล่นไปเรื่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานั่นเองนะครับก็คือด้านของวาเลนไทน์เนาะนูเปอร์ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ใช่ใช่
โอเคมาแล้วนูเปอร์เราอยู่โลกสองนะนูเปอร์
โอเค
โอเคเดี๋ยวให้นูเปอร์มาอันนี้เป็นนี่นะครับผมก็มาเนาะวาเลนไทน์ shop นั่นเองนะครับผมแว่นตา
อะไรอะไรขายแว่นตาขายเหรอ
ไม่มีครับ <laughs> เฮ้หลอกไอ้เหี้ยไอ้ดูดีใจ
<laughs>
ไอ้ดูมันถามแว่นตาอยู่ไหมคนดูแล้วกูอยากรู้ว่าไอ้ผล
<laughs>
love มันเป็นผลถาวรหรือเป็นนูเปอร์เนี่ย
ไม่ถาวรนะ
ไม่ถาวรก็คือเหมือนกับว่าซื้อได้แล้วก็
เออซื้อร้านอ่ะ
อันนี้ reroll เหรอโอเคมีพีคูณสองเนาะสิบห้านาทีอ๋อเอาง่ายคือมันก็เหมือนแบบขายของแบบปกตินี่หว่ามันก็ไม่ได้ของดีขนาดนั้นป่ะนูเปอร์
มันก็ดีนะมีมันก็
มันก็ฟรีป่ะสายฟรีป่ะ
เออมันมันง่ายกว่า
วิธีการได้หัวใจ
เราสามารถซื้อได้เลยอะ
ก็คือตีบอสใช่ไหมนูเปอร์เดี๋ยวลองตี
ตีบอสตีมอนที่เวลเท่าๆกันเงี้ย
เอาเวลเท่ากันด้วยถ้ามันตบโลกสองอ่ะ
ถ้าตีบอสได้อยู่แต่ถ้าตีมอนไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับคุณโด บาเด โอ้โหคิดถึง Blox Fruits จริงๆเลย มาผมขอลองดูซิ
กลับบ้านไม่ได้กลับโลกไม่ได้ บล็อกพุทแท้แม่ง <chuckles>
มามา Blox Fruits แท้เลยครับผม โอ้แต่หมัดมังเอ้ยหมัดอะไรนะหมัดนางฟ้าเมื่อกี้ที่ผมลองโคตรสนุกเลยเว้ยคนดูเออไม่ได้ว่ะนุปเปอร์ อืม
เตะบอสเอา
ใช่นะต้องตีบอสแต่ว่าอันนี้เราก็ตีบอสเราเราไม่ได้นะ
ใช่
มันจะไปโลกสองใช่ไหมสามใช่ไหม
ที่เรทดรอปหรือเปล่า
เออน่าอยู่ที่เดดดรอปนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มผลปีศาจกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมเผื่อได้มังกรของผมนะครับก็หวังไว้ตลอดว่ามันจะได้มังกรอ่ะ โอ้โหเชี่ยระเบิดมาให้กูเลย นูบนูบสุ่มผลปีศาจยัง ยังใช่ไหมโอเคมาดิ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 เดี๋ยวให้นูเปอร์สุ่มดู
ยังเลยเพิ่งกลับมาเนี่ย
นูบผลอะไร มีมังกรไหมนูเปอร์มีมังกรไหม
โอ้ย แม่ง <laughs>
โอ้ซาไอ้นกอีก่อยใช่ไหมเมื่อกี้
สายสาย
ซาเหรอโอเค นูเปอร์มีอันนี้ป่ะมังกรไหมผลมังกรเป็นลูก
แบบแบบเป็นลูกไม่มีอ่ะ
โอ้เราเราหาเราหายากมากเลยอ่ะ
ใช้หมดละ
หายากไหมนูเปอร์ถามตรงๆเลย
ยากยากเขาขายกันลูกขนาดแค่ลูกอ่ะขายกันสองร้อยห้าสิบบาท
เอาใครใครมีเอามาให้พี่หน่อย พี่จะ
เอามาขายอะ
เออพี่จะซื้อพี่จะซื้ออันนี้จริงๆเลยครับคนดูเอาล่ะคนดูคลิปนี้อาจจะไม่อาจจะไม่นานมากเนาะก็มาดูว่า
<chuckles>
Blox Fruits เกมจริงเนี่ยนะครับผมจะอัปเดตมาจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมภายในไม่กี่เดือนนี้นะครับไม่ก็อาจจะเดือนนี้ก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะครับคนดูต้องถามนูเปอร์ละนูเปอร์เซียนเกมนี้
ไม่เสียแล้วเลย
ไม่เซียนละ
ยิงเลย
มาวัดคุณเลยไหมอย่างเงี้ย เอาเดี๋ยวเพื่อนนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้เป็นการคิงนอนเวสกับเอ่อนูเปอร์นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาโอ้บ้าเกมไหมเฮีย
<chuckles>
โอ้บ้าเกมเกินนู
ยิงเลย
นูบ้าเกมจัด นี่ไงนี่ไงเฮ้เฮ้เฮ้
วาลินวาลิน
ประมาทเหรอประมาทเหรอ ประมาทอ้นเหรอ โนประมาทอ้นใช่ไหม มาดิ
<chuckles>
เออ เออ
กลัว <laughs>
อ้าวกลัวเอาดิ ลูกเกียร์ด้วย เฮ้ย
ระวังแล้ว
นี่ไง นี่ไง
โยนเล
เฮ้ยนูบนิดเดียว
ย
ผมไม่ตายผมตายเว้ย ขอดิดูเอ้ย โลบอกเอ้ยตายอย่างงี้อื
อืม <chuckles>
มเรียบร้อยแตก นะครับผมโอเคคนดูครับผมให้หายคิดถึง Blox Fruits เนาะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ดูจนจบรักนะเจ้าอ้วนทุกคนจุ๊บนูเปอร์ กูได้พลังหนุ่มนาละคลิปเกมนั้นอะได้หนุ่มนาละเดี๋ยวโดนแน่
เก จะแบบต่อไหมล่ะ
ได้